สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะมาพบมาเจอกันช่วงเวลาเช้าๆเนาะ เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม 2567 นะคะ เหลือเวลาอีกบ่กี่มื้อแล้วเนาะ ก็จะฮอดเลขรัฐบาลไทยอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางที่ดีที่เด็ดนะคะ แนวทางเลขรัฐบาลไทย 16 ตุลาคม 2567 นะคะ เป็นในส่วนที่ดีที่เด็ดของเจ้ใหญ่สั่งออกค่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ เจ้ใหญ่ขอหยุดพักเนาะคุณพ่อคุณแม่ กลับมางวดนี้นะคะ รอบนี้บอกได้เลยว่า น่าตื่นตาตื่นใจมากๆนะคะ เจ้ใหญ่คัดแบบคัดเน้นๆเลยคุณพ่อคุณแม่ เลขบ่หลายคือเก่านะคะ เพราะว่างวดนี้เพิ่นลงทุนหนัก จัดหนักจัดเต็มว่าซั่น เอา เดี๋ยวเฮาสิได้ฮู้พร้อมกันว่าเป็นจังใด จัดหนักจัดเต็มเนี่ย เพิ่นให้ตัวเลขมากี่หางนะคะ ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังเนาะคุณพ่อคุณแม่ เซียนส่องก็ฝากให้ FC นะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ คลิปนี้นะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่แชร์ออกไปหลายๆแน่เนาะ แล้วก็ฝากให้ FC นะคะ ซอยคอมเมนต์บอกเซียนส่องแน่ว่า เป็นตาคือเป็นตาแม่นของเพิ่นอีหลีบ่นะคะ งวดนี้เพิ่นคือคัดเน้นให้แท้ แสดงความคิดเห็นนะคะ มาพูดมาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับผู้ใดที่สะดวกเด้อคุณพ่อคุณแม่ ถ้าบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังนะคะ บางท่านบางคนเพิ่นกะเบิ่งเป็นซื่อๆหยังซี้นะ คอมเมนต์บ่เป็นนะคะ หรือว่ายากงานจังซี้ เซียนส่องก็บ่ได้บังคับนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะทำแบบสบายใจนะคะ คอมเมนต์มาพูดมาคุยกัน บ่แม่นว่า ว้าย เซียนส่องบังคับให้เฮาคอมเมนต์ดิ บ่แม่นดิคุณพ่อคุณแม่ เซียนส่องฝากนะคะ สำหรับใครที่สะดวกแค่นั้นนะคะ ผู้ใดบ่มีเวลาหรือว่าบ่สะดวกกะเบิ่งคลิปเอา หาแนวทางเอาซื่อๆก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางของเจ้ใหญ่นะคะ ก็ขอขายของก่อนจักหน่อยคุณพ่อคุณแม่ ตอนนี้นะคะ ครีมหน้าใสนะคะ พร้อมส่งอยู่ประมาณไม่ถึง 30 กระปุกแล้วนะคะ จังใดผู้ใดที่สนใจนะคะ อยากเอาไปลองใช้ก็ดีนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ใช้อยู่นะคะ แล้วครีมมันใกล้สิเบิดแล้วนะคะ อยากให้ FC นะคะ ฟ้าวตุนไว้นะคะ ย้านเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ใช้ครีมเบิดพอดี โอ้ย เดี๋ยวค่อยสั่งจังซี้ สั่งมาโทมตอนที่ของบ่มีนะคะ เดี๋ยวมันจะบ่ต่อเนื่องเนาะคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็บางเทื่อนะคะ โอ้ย เดี๋ยวครีมเบิดค่อยมาสั่งบัดนี้ ส่วนมาสั่งเซียนส่องนะคะ ส่วนเซียนส่องจะส่งของไป หาติดปัญหาหรือว่ามาสั่งตอนยามมื้อคืนก็สิได้ส่งมื้ออื่น ขนส่งเดินทางอีก 2-3 มื้ออีกนะคะ โอ้ย แม่บ่ได้ทาครีมมา 3-4 มื้อแล้ว ประมาณนั้นนะคะ เซียนส่องอยากให้ทุกท่านนะคะ เผื่อๆ ไว้แน่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าขายดีแฮงนะคะ ย้าน FC ที่คุณพ่อคุณแม่ที่ครีมใกล้สิเบิดเนี่ย ติดต่อมาตอนนี้มันเบิดจังซี้ เซียนส่องก็เฮ็ดหยังบ่ได้คือกันนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้า เรื่องกระ เรื่องจุดด่างดำนะคะ เป็นสิวผิวหมองคล้ำ หน้าเหี่ยว หน้าแห้ง หน้าไม่มีความสอความใส หน้าเป็นขุยๆ พองๆ นะคะ เฮ็ดอีหยังกับแต่งหน้าก็บ่ติด ทาแป้งเข้าไปก็เป็นโอกโลกเอกเลก มันบ่ติดหน้า มันบ่อยู่หน้านะคะ เพราะว่าหน้าเราไม่มีความชุ่มชื้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่ หน้าเฮาบ่มีน้ำนะคะ เพราะว่าเขาเอิ้นว่าหยัง อายุมันหลายนะคะ แล้วก็เซลล์ผิวนะคะ มันก็ลดน้อยถอยลงเนาะ ต้องการการบำรุงนะคะ ตอนเป็นสาว โอ้ย บ่ทาหยังก็งามอยู่แล้วเนาะ พออายุหลายขึ้นนะคะ มันก็ตามสภาพเนาะ คุณพ่อคุณแม่ <laughs> ต้องหาแนวบำรุงแน่นะคะ เซียนส่องแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ครีมหน้าใสของเรานั่นเองนะคะ เป็นครีมตัวเดียวนะคะ ทาแค่ก่อนนอนเท่านั้น คุณพ่อคุณแม่ กระปุกจิ๋วๆ น้อยๆ นี่ล่ะ ซอยได้แน่นอนนะคะ ปัญหาที่เซียนส่องเว้าไปเมื่อกี้นี่ สิวฝ้ากระจุดด่างดำ โดยเฉพาะผู้ใดที่เป็นฝ้าเนาะ คุณพ่อคุณแม่จะมีปัญหาหลายนะคะ ตัวนี้ช่วยได้มากๆ นะคะ และก็มีคอมเมนต์เนาะ บอกว่าให้เซียนส่องโชว์เนื้อครีมแน่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อครีมนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นครีมแบบนี้ อ่ะ ตวยให้เบิ่งเลย เพราะว่าเดี๋ยวเซียนส่องจะเอาไปใส่อยู่ เพราะว่าครีมที่ใส่อยู่เบิดแล้วนะคะ กระปุกที่ใส่อยู่มันเบิดแล้วนี่ ซึมไวซึมง่ายนะคะ ทาแล้วเนี่ย ผู้ใดบ่อยู่ในห้องแอร์ หรือว่าแบบเฮ็ดงานที่อยู่หม่องร้อนๆ เสีย ย้านนะคะ ย้านว่า โอ้ย แม่ทาไปแล้วมันสิเหนียวเหนอะหนะบ่ ตัวนี้ซึมเข้าไวมากนะคะ แล้วกะผู้ใดที่เคยใส่ครีมรักษาฝ้ามาแล้ว ทาออกไปแล้วถืกแดดนี่ ฮ้อนห้นเป็นแดงหุ่นๆ นี่ ตัวนี้ไม่มีผลอะไรเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ สบายผิวสบายหน้านะคะ แถมยังเฮ็ดให้เฮาแบบหน้านุ่มชุ่มชื่นอีก อย่าเชื่อจนกว่าสิได้ลอง เซียนส่องอยากให้เอาไปลองนะคะ เพราะว่าใครที่ลองก็ติดใจกันหมดนะคะ สนใจกะตามเบอร์ด้านล่างนี้เด้อ คุณพ่อคุณแม่ 0940292674 นะคะ โทรมาก็ได้นะคะ แต่ว่าสิบ่ค่อยรับปานใดนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีไลน์ อยากให้แอดไลน์แล้วทิ้งข้อความไว้เนาะ เซียนส่องจะสะดวกเข้าไปตอบมากกว่านะคะ โอเคเนาะ ฝากไว้หน่อยนะคะ หอมหอมนี่คุณพ่อคุณแม่ เป็นหอมอ่อนๆ นะคะ หอมแบบเบาๆ นะคะ หอมคือจั่งว่าเฮาผู้งามอะเนี่ย <laughs> จักสิว่าจั่งใดมันเป็นกลิ่นแบบหอมอ่อนๆ นะคะ อ่ะ ผู้ใดสนใจกะติดต่อมานะคะ ลงเบอร์ให้ทุกคลิปเลยนะคะ ลองโทรมาสอบถามหรือว่าทักมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ โอเค เข้าสู่แนวทางตัวเลขนะคะ ในส่วนแนวทางเลขรัฐบาลไทย 16 ตุลาคม 2567 คลิปนี้นะคะ เป็นของเจ้ใหญ่สั่งออกค่ะ งวดนี้นะคะ เจ้ใหญ่สั่งออก อัดหนักแฮงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เอาเน้นๆเลยนะคะปกติเพิ่นจะปล่อยเลขจับคู่มา6หางเนาะงวดนี้นะคะมีแค่3หางเท่านั้น แต่ว่าเลข3ตัวเนี่ยเพิ่นมีโตเน้นแล้วก็โตรองคือได้มา2หางด้วยกันนะคะดูในส่วนเลข3ตัวก่อนค่ะคุณพ่อคุณแม่ เพิ่นให้มาในงวดนี้เนาะเพิ่นลงทุนเองหั่นละ ตัวแรกนะคะ656ว่าซั่น ให้มาคือ656นะคะตัวที่2นะคะ870ค่ะ ลงทุนแค่2หางนี้นะคะ656แล้วก็870แล้วก็ เน้นหนักทุ่มหนักนะคะเพิ่นเน้นหนักไปที่เลข656นะคะในส่วนเลข3ตัวเนาะ บาที่นี้เลขจับคู่นะคะ3หางแค่นๆนะคะคือจังหวดแรกที่เพิ่นเปิดโตมานะคะที่เพิ่นเอาแนวทางมาฝากมาตอนเท่านี้ กะให้มา3หางจังสี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่แตกโป่งแตกปังโหลดโอ้ยบ่ธรรมดานะคะจนว่าซื้อเสียงเรียงน้ำเล่ากระชอนผุนละไปเจใหญ่สั่งออกนี่เนาะ วันนี้นะคะให้มากกับมีเลข15 14แล้วก็56ค่ะ15 14แล้วก็56เท่านั้นนะคะ พร้อมเน้นย้ำนะคะอัดหนักไปที่เลข15ว่าสั่นเด้อ้าวบาทที่นี่โอ้ เป็นจังไดคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นตะคือเพิ่นบ่เพิ่นคือเน้นหนักอัดมาให้คักแถสนีเจใหญ่สั่งออกนี่โอ้ยเอาเป็นจังบุญเป็นจังว่าแห่งดีเนาะถ้าคุณพ่อคุณแม่มักน้ำกระจัดคัดกับพานคือเก่าเหมือนเดิมนี่ละ แคปหน้าจอได้เลยค่ะสำหรับแนวทางของเจใหญ่สั่งออกนะคะงวดนี้นะคะมีเท่านี้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เซียนซองอยากให้ FC นะคะจับตามองแน่นะคะสำหรับเลข3ตัวของเพิ่นนะคะอันนี้เว้าในส่วนว่าที่เคยนำเสนอแนวทางของเพิ่นเนาะ เลข3ตัวเนี่ย เคยมีนะคะเคยมีที่แบบว่า สมมติเพิ่นให้656จังซี่เนาะมันเคยออก56จังซี่นะมันบ่ได้ออกเป็นเลข3ตัวมันมาออกเลขล่างอหย่างประมาณนี้คุณพ่อคุณแม่นี่แต่ว่าเพิ่นกะจับไว้อยู่คือกันนะคะเพิ่นก็ลงทุนอยู่แล้ว56แต่ว่ามันสิออก66บ่ บ่น่าเป็นไปได้เนาะหรือจะเป็นไปได้อยู่นะคะเอาลองเบิ่งนะคะงวดนี้เป็นตะเบิ่นบ่คุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์มาบอกเซียนซองแน่เนาะ แต่ว่าอันนึงหนูนี่บ่มาเลยปีนี้ว้ายเศร้าตามมันแล้วล่ะ <laughs> ศูนย์เว้ย3 เดือนบ่มามันนี่งึดหลาย เว้าแล้วก็ศูนย์นะคะ เบิดไปบ่หน่อยได้11กับ38นี่ อย่าว่ามาลอยหลังงวดนี้เด้อ ลอยหลังก็ถือว่าเฮาบ่มีโชคมีดวงก็ว่าไปเนาะเพราะว่าตามมาหลายงวดแล้วนะคะเบิดเวลาตามแล้วก็ ต้องยอมรับไปตามสภาพนะคะ แต่ว่างวดนี้นะคะค่อนข้างมักหนึ่งอยู่ตอนหนูบ่ได้มัก11นะคะชอบเลขติด1อยู่นะคะแต่ว่า เป็น1อื่นนะคะมักไป14ไปจังสัน19ไปจังสันคุณพ่อคุณแม่งามบ่เป็นตะคือบ่หนูเป็นตะรวยบ่งวดนี้ <laughs> เดี๋ยวตามแนวทางกันต่อไปนะคะยังบอกบ่ได้ดอกตีคุณพ่อคุณแม่บอกบ่ได้ดอกเส้นซองพุ่นละหลัง4 โมงแลงพุ่นละพ่อสิบอกได้อยู่แม่สิบอกได้อยู่ว่าโตสิถือเลขบ่ติ <laughs> ให้ก็ว่าได้คือว่าล่ะเนาะพ่อคุณแม่อะเว้าเนื้อหัวม่วนกันซื่อๆนะคะพ่อบ่เครียดบ่อันนี้มากเกินไปนะคะแนวทางตัวเลขก็ตามแบบเขาเอิ้นว่าหยังตามแบบสบายๆนะคะบ่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ไปซีเรียสนะคะไปจริงจังกับมันมากเกินไปนะคะมันสิเฮ็ดให้ชีวิตเฮาเนี่ย เขาเอิ้นว่าหยังซีเรียสแล้วก็อิหยังสิตามมาที่หลังค่ะนะ เวลาเนี่ย แห้งอายุหลายไปเนี่ยแห้งไปเครียดอิหยังมากเกินไปนะคะโอ้ยอิหยังกะถ่าอยู่ดิโรคนั่นโรคนี่ถ่าเสียบอยู่ถ้าเฮาเครียดหั่นนะเพราะฉะนั้นนะคะเฮามักแนวทางตัวเลขเฮามักตัวเลขเฮากะใส่ตัวเลขนะคะใส่การเสี่ยงดวงเนี่ยเป็นการ ทำให้เรามีความสุขดีกว่านะคะก็คือเล่นพ่อให้เฮาได้ม่วนได้กระชุ่มกระชวยนะคะได้มีแนวเว้านำหมู่แน่ได้หัวใจ กระตือรือร้นขึ้นมาแน่เอียงประมาณนี้นะคะบ่แม่นว่าสิไปหวังโอ้ยปลดหนี้ปลดสินนะคะมันบ่ปานนั่นน่ะนะเนาะคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าดวงเฮาก็บ่รู้ว่าดวงเฮาสิปานนั้นบ่นะคะอันนี้คือเว้าในลักษณะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ เบิ่งลงทุนให้แบบสบายๆให้มีความสุขไปนำกันแค่นั้นเองนะคะโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวเอาไลน์สิย้ายห้างนะคะมื้อนี้นะคะอาจจะ คลิปน้อยแน่นะคะว่ามื้อนี้มีธุระนะคะจะได้พาหลานรักนำโชคนะคะน้องหน้าว่านะคะไปเที่ยวนะคะบ่ได้เที่ยวมาโดนแล้วนะคะเราจะพาเพิ่นไปหาเบิ่งไปสวนสัตว์ว่าซั่น มื้อนี้ก็อาจจะบ่ค่อยได้รับโทรศัพท์ปานใดเด้อคุณพ่อคุณแม่ก็แจ้งไว้แน่นะคะจังใดก็ทิ้งข้อความในไลน์ไว้แล้วกันนะคะผู้ใดอยากสั่งครีมนะคะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เจะส่งขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ